เปิดใส่ก็ได้ปูก็ได้เนาะจ้าเอ้ยปูเอ้ยกินน้ำกันเด้อปูเด้อ
เอาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี ครับผมเนาะ เอาวันนี้
นี่ นี่ก็ได้นี่
อ่ามาติดตามรับชมรับฟัง อ่าแนวทางครับผมเนาะ
จะเปิดเอออลอดน้ำ
อ่า ของ
หึรอน้ำบ่
อาพ่อยาวครับผมเนาะ
เออ
เปิดน้ำบ่
อ่าร่างทรง
เอออ่ะ
ปู่ดำครับผมเนาะเอาวันนี้
เอาไว้นั่นเออหลอดสอง
เพิ่นมาทำพิธีขอโชคขอหมานเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็หลอดสอง
เนาะ
ให้เพิ่นได้สันน้ำกัน
แต่ว่าจะได้ตัวไหน
ม่วนเด้อปูเด
อ่าโปรดใช้
หลอด
้อผู้ขายได้
บ่พอ
วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
นำน้ำนำหยังมาให้ปูเอ้ย
เนาะเพิ่นจะมาให้โชคให้มัน
มื้อนี้เป็นบุญวาสนาแล้ว
มาเปิดซอยกัน
เนาะรอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
วาสนาหรือ มีหลายมี
ครับผม
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเฮาสิขอขมาเพิ่นก่อนบัดนี้ ภูมะปมาเทนะภวาลตเยนะกตังสัพพังอปลาพังขมาตุโนพันเตภูมะขมาล ขมาลกเตนะกตังสัพพังอปลาพังขมาคุโนปันเต ภูมะขมาลตเยอนาลคตังสัพพังอปลาพังขมาคุโนปันเต สาธุสาธุสาธุปู่เอ้ยหลวงปู่ เจ้าภูมิเจ้าที่ตะเมธรณีเออพี่พานมา บังเฮีย ลูกหลานทำผิด ที่ยังที่รู้เท่าบ่ถึงการ จำได้ก็ดีหรือจำไม่ได้ก็ดีรับหลังก็ดีต่อหน้าก็ดี อโหสิกรรมให้ลูกหลานเด้อบางเฮียลูกหลานหรือคนเด็กเล็กเด็กน้อยผ่านไปผ่านมาทำบ่ดีกับปู่กับย่าลูกก็ขออโหสิกรรม บัดนี้ลูกมามื้อนี้ลูกมาดีเด้อปู่เด้อลูกสิมาขอ โดนแล้วลูกบ่ได้มาขอน้ำปู่ลูกสิมาขออัดขอเบี้ยน้ำปู่ได้บัดนี้ สาธุพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าปู่เจ้าตาองค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกสิเอาร่างของลูกนี่ล่ะเป็นสะพานบุญ เพื่อสิได้เงินส่วนนี้ล่ะมากินมาทาน พาลูกหลานได้โชคได้ลาภน้ำปูสมความมุ่งมา่ปรารถนา ลูกหลานสิแบ่งเงินส่วน นี่ล่ะส่วนได้น้ำปูนี่ล่ะแบ่งกินแม่นพังแม่นบ่ ญาติสุคนแม่นบ่คันได้น้ำปูสิแบ่งกินแบ่งทาน
แม่น แม่นครับ
หั่นล่ะให้มาแบ่งกินแบ่งใช้เด้อบัดเนี่ย บัดนี้ลูกสิขอเชิญปูลงประทับร่างลูก นิมนต์ปู่องค์ดำ
อืมนิมนต์นิมนต์ พี่น้องเนาะ
นิมนต์นะปู่เด้อให้ลูกเป็นสะพานบุญ ก็ให้สนทนากับ ญาติธรรมทั้งหลายนี่ล่ะ ลูกขอเอาร่างของลูกนี่ล่ะเป็นสะพานบุญ อืมเอิ้นปู่มาหยัง
ม่วนม่วนป
มนต์ปู่
ู
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อวันที่สิบหก
อืม
ดอกไม้สวรรค์น้ำปูนี่
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ มาขอปู่เพื่อจะได้เอาน้ำตัวดีไปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนี่ล่ะปู่
อืม บุญบารมีคนน่ะมันบ่คือกันเด้อคันได้แล้วรู้จักต่อบุญต่อ ไว้
สาธุ
บุญปู่มันก็เมิดเป็น
สาธุสาธุ
คันได้แล้วบ่ต่อบุญไว้มันก็เมิด
โอ้ยลูกหลานก็คันได้ก็เฮ็ดนั่นล่ะปู
สาธุ อืม อืมได้ก็เฮ็ดได้
มาขอดอกไม้น้ำปูนี่แหละ
อืมเอาดอกไม้
อืม
จักห้าดอกเลยเด้อปูเด้
สวรรค์
อืม
อ
มันมีหกดอก
โอ้มีหกดอกบ่ปู่
โอ้ให้ให้หกบ่ปูซะ
อืมเอาสาธุสาธุ
รางวัลที่หนึ่งมันมีหกดอก
สาธุ
มันบ่มีห้าดอก
อืมอืมอืม
โอ้ยหลานก็ว่าสิเอาข้างบนสามข้างล่างสอง
อืม
อื
นี่ล่ะปู
ม
อืม
เอาดอกไม้ไปสวรรค์ไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยเอาไปกินไปทานเอาไปใส่น้ำนี่ล่ะป
เอาไปทำบุญทำทานเอาไปอยู่ไปกินละปู่
ู
สิมี
สร้างบุญสร้าง
แม่
สัจจะกับปู่บ่
ทาน
ว้าย ก็มีตัวเนาะปูเนาะ
อืม ลิ้นมันบ่มีกระดูกมนุษย์
ว้ายก็เฮ็ดอยู่ล่ะปู
อืม
ปากแล้วมันเว้าได้
ปูผ้าเฮ็ด
อืม
ปูผ้าเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ดิ
สัจจะน่ะมันเฮ็ดยาก
อืมมนุษย์ต้องมีสัจจะ
รู้จักรักบ่
รักหนังเนาะปู่เนาะลูกหลานปึกหนาอะไรบ่ฮู้จักดอกปู่
รักหยังล่ะปู ปึกเด้ปู
เอาอันใดก่อน
เอารางวัลที่หนึ่งก่อนปู่
อยากได้แต่รางวัลนั่นตีลูกมีปูมีแต่อัดแต่เบี้ยเด้
โอ้จะได้เบิดละปู่เอ้ย
อยากได้ฮอดอัดปูพุ่นแล้ว
อืม อืม
ปูได้ยินข่าวว่าปูอัดหลายเด้
เปิดให้ลูกให้หลานขึ้นมาสร้างเด้อปู่เด้อ
เป็นกำปั้นกำปั้นอยู่เด้
อยากสร้างศาลาให้แล้วนี่แม่ปู่เฮ็ดไหนสิแล้ว
มันสาราเฮ็ดจังได๋
มันก็หลายอยู่แล้วสมบัติปูนี่เป็นอัดเป็นเบี้ยนะ
อืม อืม
อยากได้อันนั้นล่ะปู
เป็นกำปั้นกำปั้น
อ๋อครับผม
อยากได้เอามาสร้าง
แต่บุญบารมีลูกนะมันบ่ปฏิบัติให้ปู
โอ้
มันมีแต่อยากได้
อ
อืมก็อืยากได้หั่นล่ะมนุษย์เนาะปู
ม
อืม
ความโลภ
คันได้ไปแล้วมันก็ว่าบ่ได้
เป็นบางคนดอกปู่
อืม มาใหม่ปูมาใหม่
อืม เออ
อืมคันลูกหลานบ้องสั้นปูก็สิให้
สาธ
เจ้าจักดอก
ุ
โอ้
เอาหกดอกก่อนปู่
อืมเขาบอกเอาหกดอกก่อน
เอาเอาแล้วปู่เอาสามดอกบ่ปู่
เอา เอาสองบอกเอาสองปูสองสองสองก้อน
อืม
เอาสองดอกก่อน
สองก้อนปู
โอ้สองดอกก่อนบ่ปู่โอ้
ปู เพราะว่ามันออกก่อนเนาะ
โอ้แม่นล่ะเนาะสั่นเนาะโอ้ยเนาะ
อ่า อ่าออก
เออ
อืม
ก่อนดิออกก่อนดิ
ลูกหลานก็ขอโทษขอไปเด้อปู่เด้อลูกหลาน
ปูเนาะ
อย่ามักโลภลูกหลาน
ครับอืม
ถ้าบุญมีมันก็ได้
ไม่ปูจับใส่รถเลยเดี๋ยวสถาบุญมันสิตายก่อน
โอ้ ของสลากนะมันเก่งให้ปูไปเบิ่งมันก่อนมันเฮ็ดอีหยัง
เอา
อ๋อ
เบิ่ง
อยู่จัง
บาดนี้
คัก
ใดกินจังใด
เออปู่สิไปเบิ่ง
ๆเบิ่งคัก
ปูบ่ได้ไปโดนแล้วปูบ่ฮู้
โอ้ครับอืมเอาเอา
เบิ่งคักๆเด้อปูเด้อ
ซองคักๆเด้อปู
เบิ่งคักๆเด้อปู่เด้อมันเอาใส่อันไหนไว้ปู่
เอาคุบแม่นๆเด้อปู่เด้อ อย่าเอาดัง
อื ม
เอาแต่เป็น
ห้าสิบแปดดอก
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 เหยียบลงตม
โอ
โอ้
เหยียบลง
้
โอ
ตม
พี่น้องเอ้ย
้
ห้าสิบแปดดอก
เหยียบลงตรงนี้สิปู่
อืม เหยียบใส่ขี้ดินไว้เพิ่นว่า
อืม
อืม
จากความ
อืมครับผมอืมเหยียบเพิ่นเหยียบลงใส่ใต้ดินไว้เด้อนั่นน่ะอืม
ซื้อหลายเป็นตองงอหลายเป็นเกี้ยว
โอ้ครับผมอืม
ซื้อหลายเป็นตัวแปดห้าห้าแปดบ่ปู่
อืมแล้วแต่
เออเอาบาดนี้ครับอืม
ปู่เอาเอาเอา
บุญให้บุญมัน
เอา เอารางวัลที่หนึ่งเด้อปู่บาทนี่ปู่
อืม
รางวัลที่หนึ่ง
อืม โอ
คันบ่ได้ก็เอาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ
้
เอา เอฟ ซี ทาครับบัดนี้
อืมเนาะ
อืมได้มาแล้วห้าสิบแปดดอกแล้วครับบัด
อืม
เอาตรงๆข้างบนเลยสามดอกตรงๆเลยปู่ว้า
โอ้ มันเก่ง มันฆ่าใส่กัน
อืม
หืม
มันเอาฆ่าใส่กันปูก็จับยากปูเห่าแล้ว
โอ
อืมขะใส่กันปู
้
โอ
เอ้ยสุดย้อด
โอ้
โอ
กับปูนั่นแหล้วมัน
ค่าใช้กัน้ติ
เบิ่ง
ขะใส่กัน
เอา
ก่อน
ขะใส่กัน
เอา
อืม
เบิ่งก่อน
เอาเบิ่งดีๆปู่เบิ่ง
อ๋อ
โอ
ดี
แค่ตุ้มไว้เด้อปูตุ้มไว้
้ เฮ้
อืม
ย
อืม เอา
จับแม่นๆเด้อปูเด้อจับ
เอา
อื
แม่น
เบิด
ม
ขอให้มันเห็นสามตัวปูอยู่ในหันน่ะบ่คะก็บ่เป็นหยังดอกปู
ปูก็ปูคักอยู่
อืมครับอืม
ๆอืม
กูเก่งมันปูก็หลาย
โอ้
หาเงินดีละลูกหลานน่ะปฏิบัติให้ปูเด้บารมีปูก็อยากอ่อน
โอ
อื้
ครับ
ม
มีแต่ผู้อยากได้
ผมครับ
ๆล่างคือเฮ็ดดีแท้
อืม
วัดก็บ่อยากเข้า
ปู
โอ้
อืม
พระคุณเจ้าหาข้าวที่กินก็บ่มี
โอ
โอ
โอ้หลายตัว
้
กินแต่ผู้ได้กิน
อืม
บ่ต้องให้ดอกปู
บางคนไปไกลมาไกลก็บ่เอามา
โอ้ครับอืม
เบิ่งเด้
โอ้
ขันมาก็โอ้ยอยากได้เด้อยากโชคอยากหมานเด้บุญเราบ่เคยสร้างมันบ่ได้
โอ้เอาบาดนี้ผู้ใดมาก็มาสร้างเด้อครับเด้อ
มันอยู่กับบุญบารมี
ส
อ่า
อืมปู่เพิ่นบอกแล้วเพิ่นว่า
าธุ เอาให้ได้งวดนี้ล่ะปู
อืม
อืม
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นก็สิลังมาตัวบัด
มันมาอยู่
ขอให้แม่นๆเด้อ
คันบ่ได้น้ำปูน้ำเหียสองเหียก็บ่อยากเข้ามา
ก็แม่นแล้วเพิ่นก็หาเนาะเพิ่นก็
<chuckles> อืมอืม
คันเหียบ่มาปูก็ให้ก็บ่ได้น้ำเขา
โอ้แม่นอีหลีนั่นล่ะปู่อืม
เอาปูบัดนี้เบิ่งคักๆเด้อปู
เอาใจใส่แน่
อืม
บ่ต้องน้อยใจดอกปูเอ
มันก็อยู่บุญ้บารมีเฮา
ย
อืมครับ
คันบ่ได้โชคได้หมานวัดก็บ่อยากเข้า
อืม
มันมาก็มีแต่อยากได้
อืมปูก็อย่าจมตัวอย่าจมปูมันบ่นั่นนี่นี่
โอ้ยมนุษย์เนาะปู่เนาะ อืม
เอฟ ซี อยากอายเพิ่น เอาเว้ามาปูเว้ามาอยากอายเพิ่นอย่าไปเว้า ปิดไว้ตัวแนวของฉันน่ะเฮ้ยไปหาเว้า เพิ่นสิบ่เชื่อถือเฮา
มันอยากเบา
บ่ต้องเว้าดอก ลูกหลานรู้อยู่ลูกหลานสิบอกเองบัดนี้
เก้าร้อยสิบเจ็ดดอก
เก้าร้อยสิบเจ็ดดอก
ดอก
โอ้
สา
พอใจบ่
สาธุสาธุ
สาธุปู
ปูก็ว่าว่าปูคักอยู่
เก้าร้อยสิบเจ็ดดอก
สาสมลือละปู
เก่งมันปูก็มี
โอ้ครับผม
เอาหมุนเอาเด้อบาดนี้
เออ
เอ้ยบาด
เพิ่นว่ามันขะกันอยู่ครับพี่ครับ
เอ้าพระกันบ่ปู
มันคะกัน
หาอยู่หากินดาว
อืม
สาธุ
เก้าร้อยสิบเจ็ดดอก
ปูม่นก็ได้เด้อคันบ่มีหยังให้ลูกให้หลานแล้วสิม่นเด้อขะหน่อย
โอ้ครับพี่ครับโอ้ครับ
ไปแล้ว
อ่าแล้วพี่น้องโอ้ได้เลย
แล้วครับไปแล้วบัดนี้ครับ
สักครู่
เออ
โอ้เฮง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 
ปังปัง
ปังปังปังเด้อปู
หา
เก้า
เก้าร้อยสิบเจ็ด
สิบเจ็ดดอก
เออ
นะ
เหยียบใส่ขี้ดินไว้แล้วหาสิบแปด
โอ้
อืมเหยียบใส่ขี้ดินไว้แล้ว
เออเหยียบเดี๋ยวรอสักครู่รอพ่อยาวก่อน
อืมอ่าพี่น้องเนาะ
ให้พ่อย่าเพิ่นฟื้นเพิ่นขึ้นเข้ามากันเนาะครับว่า
ครับเนาะ
เมื่อยเด้อครับ เอฟ ซี ครับมันธรรมดาครับ
ค่ะ
อืม
เก้าร้อยสิบเจ็ดดอกแขนแขน
เหยียบ โอ้เหยียบใส่ขี้ตมเลย
เหยียบใส่ขี้ตุ่มไว้พร้อม
มันมันๆครับ
ใต้ขี้ตมหมดแล้ว
อืม
อืมติดดินแอดแปด
มาแล้วเอ้า
เอา
ได้แล้ว
โชคดีมันกันครับผม
บ่ม่นก็เอาบับบับอยู่นี่แหละ
โอ้แม่นบ่
ม่น
โอ้ต้องม่นเพิ่นเนาะ
เออเอา
อืมครับโอ้ยสาธุสาธุเลยพ่อเอ้ย
บ่ม่นว่าสิเฮ็ดเส้นล่างอยู่
สาธุครับผม